แค่เป็นลูกเพื่อนพ่อที่ตายไปอ่ะไม่เห็นจะต้องรับมาเป็นภาระด้วยเลย
แกมันอคติ ทำไมแกถึงไม่ลองเปิดใจบ้าง
แต่มันเป็นคนไม่มีการศึกษานะแกไปคบกับมันได้ยังไงอ่ะแกนี่มันใฝ่ต่ำจริงเลยอ่ะพี่เกดเข้ามาเขาจะมาปั้มหนูอะพ่อ
แกทำแบบนี้กับปีใหม่ แกออกจากบ้านฉันไปซะต่อไปนี้เราขัดกัน
เอ้าน้องปีใหม่มาหาลุงเอกเหรอ
ก็นี่มันอู่พ่อฉันถ้าไม่ให้ฉันมาหาพ่อแล้วจะให้ฉันมาหาใครแกนี่ทำไมชอบถามตลอดเลยอะ
เห็นลุงเอกบอกอ่ะปีใหม่ฝึกงานอีกเทอมนึงก็จบแล้วนี่ ถ้าจบแล้วพี่ขอเลี้ยงข้าวสักมื้อนะ
ฉันว่าพี่เก็บเงินไว้ใช้เหอะจบมสามอนาคตน่าจะลำบากห่วงตัวเองก่อนไหมไม่ต้องมาห่วงฉันหรอก
เอาอีกแล้วนะปีใหม่ พ่อบอกแล้วว่าอย่าพูดกับพี่กิจแบบนี้
หนูเรียกมันว่าพี่อ่ะก็เป็นเกียรติกับมันมากพอแล้วนะแค่เป็นลูกเพื่อนพ่อที่ตายไปอ่ะไม่เห็นจะต้องรับมาเป็นภาระด้วยเลยแถมยังเข้าข้างยิ่งกว่าลูกตัวเองซะอีกรอบนี้หนูขอพันหนึ่งดิ
ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะปีใหม่
แต่หนูคงไม่ต้องบอกพ่อหรอกเนาะว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีเพราะมีลูกนอกไส้ดูแลอยู่นี่
พูดดีด้วยไม่ได้เลยนะลูกคนนี้ อย่าไปเรียนก็ไปพ่อจะทำงาน กิจเองไม่คิดจะเรียนต่อบ้างหรือไง เปลี่ยนใจตอนนี้ยังไม่สายนะ
ทุกวันเนี่ยผมยังทำงานเดือนชนเดือนอยู่เลยนะลุงจะเอาตังค์ที่ไหนไปเรียนอ่ะทำงานอ่ะดีแล้ว
ตามใจแล้วกันแต่อย่าไปคิดมากล่ะเรื่องที่ปีใหม่พูดอ่ะถึงแกจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของลุงแต่ลุงรับปากพ่อแกไว้แล้วว่าจะดูแลแกให้ดีที่สุด
ขอบคุณมากนะครับลุงที่ดูแลผมมาอย่างดีอ่ะถ้าผมตั้งโตได้เมื่อไหร่นะผมจะไม่ลืมบุญคุณเลย
ลุงรู้ว่าแกเป็นคนดีเด็กรักดีอย่างแก อนาคตไปได้สวยแน่
แหม กลับมาดึกจังเลยนะ มีคนมารับมาส่งซะด้วย ใช่พี่เบสคนดีคนเดิมของแกไหมนะ
โอ้ยคนนั้นน่ะเขาเทฉันไปแล้วอยากคนเนี้ยเพื่อนต่างสถาบันเจอตอนฝึกงานไว้ฉันจะพามาให้แกรู้จักนะ
เอาให้ชัวร์ก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวฉันก็เรียกชื่อเขาผิดหรอก
แหมทำมาเป็นแซวฉันไม่ได้เหมือนแกนะที่ไม่มีผู้ชายมาจีบสักคนน่ะ แล้วไปฝึกงานมาเนี่ยมีผู้ชายตาบอดมาจีบแกบ้างปะ
ไม่มีหรอก ฉันทำแต่งานน่ะ จะเอาเวลาที่ไหนไปหาแฟน
ปัญหาน่าจะไม่ใช่ที่เวลานะน่าจะเป็นหน้าตามากกว่า
จ้า ฉันมันไม่สวยเหมือนแกนี่ แม่เบ้าหน้าฟ้าประทาน
เออวันเสาร์นี้ฉันว่าจะกลับบ้านนะตังหมดแล้วอะว่าจะไปขอพ่อซะหน่อยแกก็อยู่หอไปคนเดียวละกัน
อืมงั้นฉันขอไปด้วยคนดิ ฉันอยู่หอคนเดียวแล้วเหงาอ่ะ นะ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 
อืม นะ นี่พี่เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงแล้วพ่ออยู่ไหน
ลุงเอกชวนพี่มากินข้าวอ่ะพี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าปีใหม่จะกลับมาวันนี้ไม่งั้นพี่ซื้อไก่ต้มน้ำปลาที่ปีใหม่ชอบมาฝากแล้ว
ไม่ต้องมาสารแหน่ถามฉันหรือยังว่าฉันอยากกินของพี่หรือเปล่า
อ้าวปีใหม่มาทำไมไม่บอกพ่อเตรียมกับข้าวไว้ไม่พอเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับลุงเอกผมลืมไปว่าผมตากผ้าทิ้งไว้ดูท่าทางแล้วเหมือนฝนจะตกเลยลุงเอกกินข้าวกับน้องๆไปแล้วครับ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่อู่นะ
ได้ครับลุง
เดี๋ยวลูกสองคนไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะเดี๋ยวพ่อจัดโต๊ะให้
คนเมื่อกี้เป็นใครหรอ ฉันคิดว่าพี่ชายแก แต่ก็จำได้ว่าแกเป็นลูกคนเดียว
ก็ลูกน้องพ่อฉันอะทำไมสนใจเหรอ
เปล่าอ่ะ ฉันเห็นแกไปพูดแรงๆใส่เขาจนเขาหน้าจ่อยไปเลย ฉันก็เลยแค่สงสารเขา
ก็มันชอบเข้ามาวุ่นวายอะฉันไม่ชอบแกก็เหมือนกันทำเป็นสงสารมันไม่เข้าเรื่อง
แกไปเรียกเขาว่ามันแบบนี้ได้ยังไง เขาโตกว่าเรานะ แถมยังไปว่าเขาเสียหายๆแบบนั้นอีก
ฉันจะด่าแกอีกคนนะถ้ายังเซาซีไม่เลิกไปไปอาบน้ำจะกินไหมข้าวอะ
อ้าวนุกทำไมตื่นเช้าจังเพิ่งจะเจ็ดโมงเองปีใหม่ยังไม่ตื่นเลยสิ
หนูก็ตื่นเวลานี้ทุกวันนะคะ ว่าแต่พ่อก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะคะเนี่ย
พ่อจะออกไปที่อู่นะลูก
อู่พ่ออยู่ไกลไหมคะ
ไม่ไกลหรอกเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
งั้นหนูขอไปเดินเล่นด้วยคนได้ไหมคะ
ได้สิ พ่อไปทำงานก่อนนะเดินเล่นตามสบายนะลูก
ได้เลยค่ะ เห็นว่ามีร้านโจ๊กในซอยใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูแวะซื้อไปฝากปีใหม่ด้วย
ร้านมันอยู่ลึกเดินไปไม่ไหวหรอกเกตเกตครับลุง เอามอเตอร์ไซค์พาน้องไปซื้อโจ๊กหน่อยเสร็จแล้วพาไปส่งบ้านด้วย
ได้ครับลุงป่ะเดี๋ยวพี่พาไป
ปีใหม่ นี่แกซ้อนท้ายเข้ามาเหรอนก
แกเป็นอะไรอ่ะเนี่ยฉันไปซื้อโจ๊กมาให้แกด้วย
ก็ที่พาน้องนุ๊กไปซื้อของที่ตลาดมา
นี่วอแวร์กับฉันยังไม่พอ ยังมายุ่งกับเพื่อนฉันอีกเหรอ แกก็อีกคนนุก ทำไมใจง่ายเป็นนั่งซ้อนท้ายกับผู้ชายที่ไม่รู้จักแบบเนี้ย
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะปีใหม่ พ่อเป็นคนบอกให้กิจพานุกไปซื้อของเอง
แกอย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันอีกนะ ไปนุก กลับบ้าน เตรียมตัวไปหอกัน วันนั้นไปเที่ยวกับใคร
ก็บอกว่าไปกับเพื่อนไง อย่างนี้เอาได้ปะ
ทำไมวันนี้แกกลับหอเร็วอ่ะไม่ได้ไปไหนกับบีมหรอ
แกนั่นแหละไปไหนกับไอ้กิจมา มีไปรับไปส่งกันด้วย แล้วมันไม่ต้องไปทำงานเหรอ
วันนี้เขามารับฉันไปกินข้าวเย็นน่ะเขาบอกว่าขอมาหาบ้างเป็นบางวัน
นี่ตกลงคบกับมันแล้วใช่ไหม แกนี่มันใฝ่ต่ำจริงเลยอะ
ฉันคบกับเขามาสามเดือนแล้วเขาก็ดูเสมอต้นเสมอปลายดีนะและที่สำคัญเขาไม่เคยทำให้ฉันเสียใจเลย
แต่มันเป็นคนไม่มีการศึกษานะ แกไปคบกับมันได้ยังไงอะถ้าแกจบไปนะ มีหวัง แกได้เลี้ยงมันแน่
แกมันอคติทำไมแกถึงไม่ลองเปิดใจบ้างถึงเขาเรียนจบแค่ม สาม ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะแกก็รู้นี่ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เรียนต่อ
เออเออถือว่าฉันเตือนแกแล้วนะ อยากทำอะไรก็ทำไป อาทิตย์หน้าไปบ้านฉันกันไหม ว่าจะฉลองงานเรียนจบซะหน่อย พี่กินของแกก็ไปด้วยนะ
ไปสิ
พ่อไปไหนอ่ะ
ไปดูรถให้ลูกค้าที่อู่อ่ะเดี๋ยวก็คงกลับมาเลยให้พี่มาเตรียมกับข้าวไว้ก่อน
แล้วเสร็จหรือยังอ่ะ พ่อกลับมาจะได้กินเลย
ยังไม่เสร็จเลยครับเหลืออีกสองสามอย่างอ่ะ
งั้นก็ไปทำเถอะ เดี๋ยวพวกฉันไปอาบน้ำก่อน
ได้ครับ
เออแก ฉันลืมซื้อเบียร์ให้พ่ออ่ะ แกออกไปซื้อให้ฉันหน่อยได้ปะ
แล้วแกจะเอาอะไรอีกไหมฉันจะได้ซื้อมาทีเดียว
แค่นี้แหละ ถ้าขากลับเจอพ่อฉันอะก็ฝากพาเขามาด้วยนะ พี่กิต พอดีฝักบัวในห้องน้ำของฉันมันไม่ไหลอ่ะ พี่ช่วยขึ้นไปดูให้หน่อยได้ไหม เร็วๆสิ ฉันอาบน้ำค้างไว้อยู่นะ จะให้ฉันใส่ชุดนี้อีกนานไหม
ก็ใช้ได้นี่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
พี่ใหม่เป็นอะไรอ่ะ
พี่กิตอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ขอร้องนะ พ่อช่วยด้วย
กิดแกทำอะไรลูกฉัน ไหนปีใหม่บอกพ่อสิเกิดอะไรขึ้น
คือหนูอาบน้ำอยู่แล้วลืมล็อกประตู พี่กิตเข้ามา เขาจะมาปั้มหนูอะพ่อ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับลุงก็ปีใหม่บอกว่าฝักบัวน้ำไม่ไหลผมก็เลยมาดูให้
ไม่จริง มันเข้ามาห้องหนู คุณพ่ออย่าไปเชื่อมันนะคะ หนู แกต้องเชื่อฉันนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะนุก
ฉันเชื่อพี่กิต
นี่แกชักจะหลงผู้ชายเกินไปแล้วนะ แกไม่เห็นเหรอว่าเขาจะปั้มฉันน่ะ
แกดูนี่ ก่อนเขาจะขึ้นมาเขาเพิ่งบอกกับฉันว่าฝักบัวแกเสียเขาจะมาซ่อมให้
ก็มันวางแผนทำให้แกเชื่อใจไง มันเลยกล้าทำแบบนี้ได้อะ
ฉันว่าแกต่างหากนะที่วางแผน ถึงว่าตอนแวะซื้อของแกถึงไม่ซื้อมา ให้ฉันออกไปซื้อทีหลัง
นี่ปีใหม่เกลียดพี่ถึงกับต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่จริง พ่อคะ พ่อจะเชื่อใครระหว่างลูกในไส้กับคนนอกเนี่ย
กิดแกทำแบบนี้กับปีใหม่ แกออกจากบ้านฉันไปซะต่อไปนี้เราขัดกัน
นี่ลุงไม่เชื่อผมจริงเหรอมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับลุง
พี่กิตพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าเขาไม่ให้เราอยู่ที่นี่เราก็ออกไปกันเถอะ
นี่คือโฉนดอู่และหนังสือมอบอำนาจของพ่อที่วิมขอ
พ่อคิดดีแล้วใช่ไหมครับที่จะขายอู่นี้
ตอนนี้ที่อู่ไม่มีลูกค้าแล้ว สู้ขายแล้วเอาเงินไปให้พวกเธอลงทุนดีกว่า
ผมคุยไปแล้วได้ราคาดีแน่นอนเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ปีใหม่ไม่ต้องไปหรอกอยู่ดูแลพ่อที่นี่แหละ เออไม่ต้องห่วงฉันมีเงินใช้หนี้แกแน่นอน
หนูรู้นะว่าพ่อรักอู่นี้มากอะแล้วหนูก็ต้องขอบคุณพ่อด้วยที่ยอมขายอู่นี้เพื่อให้หนูเอาเงินไปลงทุน
พ่อเองก็ไม่ค่อยแข็งแรง ทำต่อไปก็ไม่ไหวหรอกแล้วบีมอ่ะไว้ใจได้ใช่ไหม
หนูแต่งงานกับบีมาปีกว่าแล้วนะพ่อยังไม่เชื่อใจเขาอีกเหรอ
พ่อก็แค่ถามดูอ่ะมันไม่มีอะไรก็ดีแล้ว นี่บีมมันยังไม่กลับมาอีกเหรอนี่มืดแล้วนะ
หนูก็โทรหาบีมตลอดนะพ่อแต่สายไม่ว่างเลยอะไม่รู้ยุ่งอะไรนักหนา
ปีใหม่ นี่คุณสมรู้ร่วมคิดกันยักยอกเงินบริษัทใช่ไหม
อะไรนะคะหัวหน้าหนูไม่รู้ด้วยนะ
เป็นผัวเมียกันจะมาอ้างว่าไม่รู้ได้ไง ฉันไล่เธอออกและเตรียมรอรับหมายศาลที่บ้านได้เลย
ปีใหม่เกิดอะไรขึ้นลูกบีมทำอะไร
บีมมันยักยอกเงินบริษัทอะพ่อผู้จัดการเขาเลยโทรมาไล่หนูออกเพราะคิดว่าหนูมีส่วนรู้ร่วมคิดด้วย
บีมนี่มันเร็วจริงๆไม่รู้มันเดือดร้อนเรื่องเงินอะไรนักหนาปีใหม่รู้ไหม
หนูไม่รู้หรอกพ่อพักหลังๆมาเนี่ยทะเลาะกันบ่อยจะตายแทบไม่ได้คุยกันเลย
แล้วเรื่องที่ดินอ่ะ บีมมันรับเงินมาแล้วใช่ไหม หวังว่ามันคงไม่
ยังไม่รับคนเหรอคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ฉันจะทำยังไงล่ะทีนี้เงินก้อนสุดท้ายก็จะหมดแล้วด้วยเดี๋ยวต้องพาพ่อไปหาหมออีก โฉนดอู่อยู่ที่ผม ถ้าอยากได้ให้มาตามที่อยู่นี้
สวัสดีค่ะคุณปีใหม่ ทางเราเตรียมโต๊ะไว้ให้แล้วนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
ลูกแน่ใจเหรอว่าใช่ที่นี่
อืม หนูก็มาตามที่อยู่ที่เขาให้ไว้อะค่ะพ่อ
สวัสดีครับลุง พอดีลูกหนี้ของกีดอ่ะเขาเอาที่ดินมาจำนองไว้ผมเห็นโฉนดแล้วเป็นชื่อของลุงอ่ะผมก็เลยสงสัยว่าลุงจะขายทำไมเลยให้ลูกน้องไปตามสืบมา
ฉันก็เลยรู้ว่าแฟนแกหลอกเอาที่ดินไปขาย แล้วก็หอบเงินหนีไป
อืม ฉันโง่เองแหละที่ไปแต่งงานกับมันน่ะ นอกจากมันจะโกงที่อู่ฉันนะ มันยังยักยอกเงินบริษัทอีกอะ
กิจจะเอาที่มาคืนลุงจริงๆเหรอ แล้วลุงจะเอาเงินที่ไหนมาคืนกิจล่ะ
ถ้าลุงไม่มีอ่ะก็ไม่ต้องคืนผมก็ได้ เรื่องเงินอ่ะเล็กน้อยมาก ตั้งแต่ที่ผมออกจากบ้านลุงมา ผมกับนุกก็อดทน สร้างเนื้อสร้างตัวจนมีทุกวันนี้ได้
ฉันขอโทษนะ ที่เคยทำไม่ดีกับพวกเธอไว้ พ่อคะ เรื่องวันนั้น
พ่อรู้ความจริงมันคืออะไร
แล้วทำไมพ่อเลือกที่จะเชื่อหนู ทั้งที่รู้ความจริงหมดแล้ว
เพราะพ่อละอายใจที่ลูกคิดจะทำลายคนอื่น กิจลุงขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งสี่ปีแล้ว
ฉันทำกับพวกเธอขนาดนี้ ทำไมเธอยังจะช่วยพวกเราอยู่ล่ะ
ก็เพราะลุงไงที่ดูแลพี่ในวันที่พ่อพี่เสีย ถ้าไม่ได้ลุงนะ ชีวิตพี่คงไม่มีเหมือนทุกวันนี้หรอก
กิจลุงขอบใจมากนะ
กลับไปเปิดกิจการอู่เถอะนะคะ เดี๋ยวหนูกับกิจจะช่วยโปรโมทให้อีกทาง
นุกฉันขอโทษแล้วก็ขอบคุณแกมากเลยนะ ที่ผ่านมาฉันรู้สึกผิดมาตลอดเลย เพราะความอิจฉาของฉันเองแท้
ไม่ต้องขอโทษแล้ว แกก็ได้รับกรรมในส่วนของแกไปแล้วไง เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
ๆเราจะได้กลับไปเปิดอู่แล้วเนาะพ่อ